ช่วงนี้ Netflix ได้ดูปะ
ไม่ได้ดูคืนกล่องเข้าไปแล้ว
คืนกล่องไปละ
คืนจานด้วย
โอ้
กูปีนไปตั้งชั้นสองอะ
โห
กว่าจะถอดจานลงมาได้
เหี้ย ลำบากอีก
เออ
ทำไมคืนน่ะไม่ค่อยได้ใช้ล่อหญิงมา
ดูสาธุ
อ๋อดู
ดูสาธุแล้วอินแล้วคืนเลย
โอ้โหบวชปุ๊บเป็นพระปั๊บ
ไม่ใช่อ่ะช่วงนี้เขามีมาม่ากันนิดนึง
มือมาม่าพี่โน้ต
เออ
ดูยัง
ดูแล้ว
อ้าวคืนกล่องอะไรบอกคืนจานไปแล้ว มึงอย่าบอกนะว่ามึงกดดู Netflix แต่มีโฆษณามากะ ไม่เอาอะ
<laughs>
เหี้ย
มันต้องใช้จานด้วยเหรอวะ
นะไม่ต้องใช้ชามก็พอใส่ป๊อปคอร์นเยอะๆหน่อย
อ๋อ อ๋อมันคล้ายๆกับไอ้นี่ปะ
ฮะ
ถ้ากูอยากดูไอทีวีกูต้องดูตรงไหนวะ
น่าจะอยู่เป็นม้วนน่ะ
<laughs>
แต่ไม่มีเครื่องเล่นแล้วอ่ะ
ในช่วงก่อนหน้านี้เขาบอกว่ายังเป็นสื่ออยู่
ม้วน
สรุปดูไม่ได้ใช่ไหมไอทีวี
ไม่ได้ม้วนวิดีโออ่ะ
อ๋อ
ก็มีน่าจะมีบันทึกไว้ในวิดีโออยู่
อ่ะเข้าเรื่องดีกว่า พอเพียงที่เขามีดราม่ากันอยู่
ดราม่าที่พอเพียงนะ
รู้สึกไงบ้าง
กูว่ามันอยู่ที่มุมมองว่ะอ่ะเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องพอเพียงในมุมกูก่อน
อืม
คือข้อแรกพอเพียงอ่ะมันจะมีคำที่คู่กับพอเพียงจริงๆอยู่ในคำที่ท่านสอนเลยนะคือประมาณตน
อืม
มึงต้องประมาณตนให้ได้ว่ามึงมีเท่านี้ใช้เท่าไหร่มีเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่
อืม
มันไม่ใช่พอเพียงแบบไอ้เหี้ยใครจะพอเพียงต้องไปเป็นเกษตรกรกันหมดเหรอวะ
ต้องไปสมถะหมด
มันก็ไม่ใช่ป่าวะ
อืม
จะแบบว่าแบบใส่หม้อห้อมอาบน้ำวันละกี่ขันอะไรก็ไม่ได้อะมันก็ไม่เกี่ยวอ่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ ไม่แบบไอ้เหี้ยถ้าเกิดถ้าเป็นแบบที่ทุกคน imagine พอเพียงกันคือเป็นเกษตรกรไปหมดแล้วคนอยู่ในเมืองอะกูอะ
เออ
อยู่ไงอะ
อยู่คอนโด
อยู่คอนโด
ปลูกผักเหรอ่ะ
ปลูกได้ปลูกไฮโด
แล้วกินทันเหรอ
โอ้ขึ้นทันกูกินหรือเปล่า
<laughs> ก็นั่นน่ะดิหรือจะเลี้ยงไก่
ก็ระเบียงกูมันประมาณเมตรคูณเมตรยี่หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยบางเครื่องซักผ้าเสร็จก็เหลืออยู่ประมาณสัก6 เมตรเมตรคูณ60อะไรอย่างเงี้ย
แล้วได้สักสองตัวนะวันละสองฟอง
น่าจะได้สัก4ตัวเนี่ยต้องแบบว่าไก่ต้องอยู่อย่างเงี้ยล็อกไว้เลยอ่ะ
เครื่องซักผ้าอีกตัวหนึ่ง
บนเครื่องซักผ้านะ
ข้างในตัวข้างบนตัว
ว่ะเวลาซักผ้าก็ค่อยอุ้มมันมาอุ้มไว้ก่อนนะ
ข้างล่างเลี้ยงปลาดุกด้วยป่ะได้กินขี้ไก่
ได้ เอ้ยจริงๆจริงๆไอ้เรื่องเลี้ยงปลาดุกกินขี้ไก่เนี่ยกูเล่าให้ฟังได้เพราะว่าตากูอะสมัยก่อนอะเขาเลี้ยงไก่ไข่
อ่า อ่า
แล้วเขาก็ ที่เขาทำมีไก่ไข่แล้วก็เลี้ยงไอ้พวกปลาสอดปลาอะไรสมัยปลาสวยงามอะขายอะ
อ่า
เขาเลี้ยง ไก่ไว้เหนือแอ่งน้ำข้างล่างเพื่อให้มันขี้ลงไปแล้วได้ไรแดงเว้ย
อืม อืม
เขาไม่ได้ให้ปลาไปกินขี้ตรงๆแล้วเขาค่อยเอาไรแดงเนี่ย ไปเลี้ยงปลาอีกที
อ่า หรือไม่ขี้ลงไปมันก็ลายแดงเกิดปลามันก็จะกินตรงนั้น
ใช่
อืม
เราต้องเข้าใจก่อนเพราะว่าบางคนบอกโอ้ยยิ่งปลามันก็กินขี้ดิวะ
อืม
มันก็ไม่ทั้งหมดไปสักทีเดียวหรอก
เออมันเป็นสัตว์ที่หากินธรรมชาติมันก็กินไปหมดแหละอะไรที่มันดูกินได้
ใช่
แต่จริงๆขี้เนี่ยที่เขาลงไปในน้ำอ่ะมันมีอีกประโยชน์หนึ่งนะวันนั้นเพิ่งดูที่เขาเอาขี้วัวลงไปอ่ะ
เออ อ่า อ่า
พวกบ่อทรายที่เขาขุดแล้วเหมือนมันเอาไปเคลือบ
อ่าเป็นเลนหน้าดินอ่า
โคลนบ่อ เออไม่ให้น้ำมันหายอ่ะ
อ่า
แต่ยุ่งยากนะคนเมือง
เออยุ่ง
ถ้าสมมุติคำว่าพอเพียงมันคือเกษตรกรนี่ชิบหายกันเลยนะ
กูเนี่ยไปแล้วตายคนแรกแน่นอนแค่กูไปเที่ยวทุ่งทานตะวันเนี่ยแค่เดินโฉบลงทุ่งไปประมาณ2
อ่า
เมตรเนี่ย
อ่า
ลมพิษขึ้น
อ่าชิบหายอันนี้ก็อยู่ธรรมชาติยาก
เออ เป็นภูมิแพ้
อ่า
เออ
คือนานๆไปเที่ยวธรรมชาติทีโอเค
ใช่
แต่อยู่ทุกวัน
ไม่ได้
กูก็มีมุมนะถ้าสมมุติพอเพียงคืออย่างนี้ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า
เออ เออ
ช่วงโควิดอ่ะมันมีเวลาเยอะ
เออ อ่า
กิจกรรมหนึ่งที่กูทำคือเลี้ยงไส้เดือน
อ่า
เพื่อที่จะมีมูลไส้เดือน
อ่า
ช่วงนั้น ดูเลย มือกลอง Modern Dog
อ่า
ไอดอลเลยเจ้าแค่ ตีกลองก็เก่งพอถึงเวลาเฮ้ย
เออ
เลี้ยงมูลไส้เดือนขายได้
อ่า
อันนั้นคือเขาขายได้
อ่า
กูก็เลี้ยงซื้อ ถังมาซื้อพันธุ์ไส้เดือนเขาใช้พันธุ์อะไรหามาเพาะพันธุ์
เออ
ปุ๊บหาขี้วัวหาอะไรมา
อ่า
ทำอยู่หลังบ้าน
อ่า
ทำเสร็จเป็นมูลไส้เดือนสวยล้วนสวยเลย
อ่า
ปัญหาที่เจอคือ
อ่า
ไม่รู้จะขายใคร
อ่า
คือคนรอบตัวตอนนั้นแม่งก็มีแต่คนลำบากลำบากลำบากจะไปขายใครวะ
อ่า คือมัน เออช่วงนั้นมันจะเกิดกระแสนี้เว้ยกระแสผู้ผลิตมากกว่าผู้บริโภค
ใช่
<laughs> เออโควิดอ่ะ คือทุกคนมันมีเวลาว่างมันกลับไปอยู่กับตัวเองมันก็จะผลิตผลิตผลิตแต่ว่าจริงๆถ้า
อืม
อย่างนั้นอ่ะคือเราอาจจะต้องมองอีกแบบหนึ่งเพราะว่าถ้าอย่างนั้นถ้าไปมองแบบเกษตรแบบนั้นเขาจะมองว่าเขาผลิตเพื่อบริโภคเลยแต่ปัญหาคือมึงผลิต
อ่า
ขี้ไส้เดือนไง
อืม
มึงแดกได้ไหมล่ะขี้ไส้เดือนอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นอาจจะมึงอาจจะต้องไปเพิ่มด้วยการไปปลูกผักและเอาตรงนี้มาใช้อีก
อ่า นั่นแสดงว่า image ความเข้าใจในความพอเพียงเนี่ย
อ่า
image ที่เรามอง
image ที่เห็นนะ
image ที่เราเห็นผ่านเนี่ย
เออ
มันคือการแบบไปเป็นเกษตรกรเพื่อที่จะแบบเฮ้ยจริงๆมันลึกกว่านั้นว่ะ
ใช่มันลึกแต่ว่า image ตื้นๆที่เห็นแม่งคือกลายเป็นเกษตรกรไปหมดเลย
เออ อ่า
คือไอ้ที่ต้องไปปลูกผักปลูกหญ้าแบบคือมันทำอย่างอื่นก็ได้
เออ มันคือการประมาณตน
ใช่แต่มันต้องประมาณตนประเมินตนประมาณตนใช่ถูกแล้วมันต้องประมาณตนคือเขาท่านเขียนไว้อยู่แล้วอะเขียนไว้เลยว่าต้องประมาณตนอะ
อืม อืม อ่า
แต่ว่ามันไม่มีใครพูดคำว่าประมาณตนเลยพูดพอเพียงพอเพียงแล้วก็คือคำว่าพอเพียงถูกพูดขึ้นมาโดยภาพจากสื่อที่ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกผักปลูกหญ้า
อืม อ่า
แล้วก็มีคำว่าพอเพียง
อ่า
เปลี่ยนเป็นตาประทับประทับเข้าไปอะปัก
อืมคือทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรกร
ใช่
อืม
ก็เหมือนอย่างในคลิปที่พี่โน้ตบอกอะพี่โน้ตบอกเขาทำไม่ได้ก็เหมือนกูเนี่ยกูก็ทำไม่ได้
ถูกมันคือมันก็ถูกของเขานะคืออย่างกูมีที่อยู่ที่เชียงรายของพ่อ
เออ เออ อ่า
ก็ยัง image ไว้อยู่นะว่าเฮ้ยชอบนะการอยู่กับธรรมชาติการแบบเลี้ยงปลาดุกขุดบ่อปลาเลี้ยง
อ่า อ่า
ปลูกผักปลูกต้นไม้
อ่า
เออแล้วก็เพื่อที่จะบริโภค
อ่า
ก็ยังแอบคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันจะทันเรากินทุกวันเปล่า
อ่า
แล้วเราจะกินแบบนี้ได้ทุกวันหรือเปล่า
ใช่
และที่สำคัญโจทย์หนึ่งที่มีเลยเขาต้องมีอินเทอร์เน็ตแรงๆให้กู
อ่า
กูเป็นคนเมืองไงกูเป็นคนอยู่เมืองมาตลอด
เพื่อ อ่า
เออเพราะและที่ของพ่อกูนะอยู่ตีนเขา
อ่า
กว่าจะเข้าไปแม่งแบบกูต้องลุยป่าเข้าไปเป็นกิโลกว่าจะถึงที่พ่อกูอะ
อ่า
แล้วถ้ากูไปอยู่ตรงนั้นแล้วกูต้องมีอินเทอร์เน็ต image กูจะเป็นคนพอเพียงไหมวะ
สมมติมึงอยู่ตรงนั้นปุ๊บมึงปลูกข้าวปลูกอะไรใช่ป่ะแต่พอมึงเสร็จงานเขาจะเสร็จงานกันบ่ายๆพวกเนี้ย
อืม อ่า
พอเสร็จงานตอนบ่ายปุ๊บมึงเข้าสตูดิโอมึงละ
อะไรอย่างอ่ะ
สตูดิโอห้องอัดเนี่ยแหละ
เออ
มันจะ image มันจะเป็นพอเพียงป่าวะ
ก็น่าจะสิกูว่าเราสังคมเรา
เออ
ตีความคำว่าพอเพียงเพี้ยนไปค่อนข้างเยอะ
ใช่
แล้วดราม่าง่ายกันไปหน่อย
อ่า
ก็เท่าที่ดูกูว่ารู้สึกมันไม่มีอะไรดราม่าเลยนะ
ถูก ใช่คือมันมีอย่างนี้มันดราม่าง่ายเพราะว่า จริงๆแม่งคนไทยตั้งแต่ช่วง20ปีโอ้ยอย่าพูดลึกนะแรงนะ
อ่ะ
ไอ้ช่วง20ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี49แต่อะไรมานะ48 49มานะ เราแม่งเห็นคนคิดต่างไม่ได้อะ
อืม
คือแบบเนี่ยสมมุติว่าแบบ คิดว่าพอเพียงคือต้องเป็นเกษตรกรอยู่ดีคนพูดว่ากูทำไม่ได้เว้ย ขึ้นมาก็
หาว่าเขาไม่ชอบแนวคิดนี้
หาว่าเขา ไม่ชอบแนวคิดแหละ
เออ
แต่จริงๆไม่ใช่เขาแค่ใน segment นี้แบบนี้เขาทำไม่ได้แต่เขาอาจจะมีวิธีพอเพียงของเขาแบบอื่น
อืม ใช่ใช่ใช่
เออ
สมมติเศรษฐีอะ
เออ
กินข้าวมื้อเนี้ย100,000
เออ แต่วันนี้หาได้ล้านหนึ่ง
อืม
พอเพียงไหมล่ะ
แต่ถ้าคนมีน้อยก็มองโอ้โหมึงนี่ฟุ่มเฟือยแต่สำหรับเขา
เออ
เขาก็แบบ ก็วันนี้อยากจ่ายอย่างเงี้ยวันนี้มีกำลังจ่ายอย่างเงี้ย
เออ ใช่ แล้วก็จะมีคนพูดว่าเนี่ยเอาเงินที่กินเป็นแสนเนี่ยเอาไปให้คนไม่มีดีกว่าเขาอาจจะเพิ่งเซ็นเช็คบริจาคไป200,000อะไรก็ได้ใครจะรู้
เฮ้ย และอีกมุมหนึ่งทำไมเขาต้องให้
ใช่
เขาหามาได้เขาเหนื่อย
ถูก
การแบ่งปันคือเขาคือคนรวยอ่ะ คือด้วยความที่ กฎหมายมันบังคับให้ต้องแบ่งปันอยู่แล้ว
ถูก
เรื่องภาษีใช่ไหมเขาต้องกฎหมายมันบังคับให้อยู่แล้วไม่ต้องไปบอกหรอกว่า
ใช่ อ่า
มึงมีร้อยล้านพันล้านมึงไม่แบ่งเขาแบ่งปันอยู่แล้ว
เขาจัดการไปเรียบร้อยแล้วในระบบภาษีของเขาน่ะ
เขาจะไม่แบ่งก็ไม่ผิด
อ่า
ใช่ไหมเพราะเขาหามา
ใช่ เฮ้ยพูดถึงแล้วมันก็คิดถึงเคสนี้เลยว่ะ10 ปีแล้วนี่ว่ะ คุณตัน กับวงโย
อ่า
คุณตันจะไม่ให้ก็ไม่ผิด
อืม
แต่ว่านะตอนนั้นถ้าคุณตันจะไม่ให้อ่ะกระแสสังคมก็จะ
แต่กูว่าวันนั้นถ้าเขาไม่ให้กูว่าสังคมเข้าใจนะ
อ่า
เพราะว่ามัน ไปบีบคอเอาเงินเขาอะ
ใช่
เออ
ถูกไหม
แล้วเอาคำว่าแบบ อนาคตเด็กมาอ้าง
ถูก
ซึ่งตอนนั้นกูก็เป็นนักเรียนดนตรีนะเว้ย
อ่า
กูรู้สึกว่ากูก็ขยันซ้อมทุกวันไม่แพ้เด็กพวกเนี้ยหรอก
ใช่
แล้วทำไมกูไม่ได้สิทธิ์นั้นบ้างอะ
เออ ใช่ไง แล้ว
นึกว่ามันมีนักเรียนดนตรีอีกเยอะมากเลยนะ
ถูก ขนาดกูแม่งไอ้เหี้ยจะซื้อเบสตัวแรกกูขอพี่ขอทุนคุณยายเนี่ยไม่ใช่คุณตันอ่ะคุณยายกูเนี่ยแหละเบสตัวแรก
อืม อืม
คือแบบเออนั่นแหละแม่งก็เป็นเรื่องที่แบบ
หรือเราต้องพอเพียงวะ
เออ เราว่าเราก็พอเพียงนะ
เออว่า
อย่างเราที่เราใช้ชีวิตเราอยู่ของเราตอนนี้เราก็น่าจะพอเพียงของเราอยู่นะ
อืม
เราก็ใช้เงินตามประมาณตนอ่ะ
อืม
เออ อาจจะมีบางวันเราก็จะซื้อเนื้อมาย่างกินเยอะไปหน่อยบ้าง
อืม
แต่ก็ ไม่ได้กู้เงินใครมาซื้อเนื้อกินนะ
เออ
เออก็
ถ้าไม่เดือดร้อนใครกูรู้สึกว่า ทำไปเถอะ
ใช่ถูก ก็ยังอยู่เนี่ยสำคัญคือประมาณตนไม่อยากให้แบบว่าไอ้คำว่าพอเพียงเนี่ยมันกลายเป็นลัทธิความเชื่อหรือเข้าไปแตะคำว่าศาสนาเลยอะที่แบบแตะต้องไม่ได้อะ
ใช่เพราะจริงๆคำเนี้ยที่เขาคิดมากูมีอีกแง่หนึ่งที่กูรู้สึกว่าคำว่าพอเพียงนะมันคือเราผูกความสุขของเรากับอะไร
ใช่
สมมติ กูผูกความสุขกับเงินแค่10,000
อ่า
กู happy กับเงิน10,000
อ่า
กูก็พอเพียง
ใช่
กูผูกกับเงิน1 ล้านกูยังไปไม่ถึง
อ่า
คนอาจจะมองว่ากูไม่พอเพียงก็ได้แต่ความสุขกูอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่า ใช่
กูพยายามจะไป
อ่า
นึกออกปะ
นึกออก
นึกมุมนี้ออกปะ
นึกออกนึกออก
คนที่มี image ความเชื่อเขาว่าพอเพียงแบบที่คนทั่วๆไปเข้าใจอ่ะ
อ่า
มันก็จะมองว่าเชื่อมึงไม่พอเพียงมึงทะเยอทะยานเฮ้ยแต่โกกูคือตรงนั้นน่ะ
คือมันคนละเรื่องอ่ะกูว่าพอเพียงมันคือการใช้ชีวิตการวางชีวิตตัวเอง
อืม
ส่วนไอ้เป้าหมาย มันคือการมีเป้าหมายอ่ะ
อ่า
คือถ้ามันไม่มีเป้าหมายเลยมันก็ต้องอยู่ไปเรื่อยๆวันๆวันๆมันก็
แล้วมึงคิดดูดิถ้าคนทั้งประเทศเรื่อยๆไปวันๆมันจะมี
เออ จืดนะ
ไม่ใช่จืดมันจะล้าหลัง
ใช่
มันจะไม่มีคนทะเยอทะยานมันจะไม่มีคนคิดสิ่งใหม่ๆมันจะไม่มีเวใหม่ๆมันจะไม่มีดนตรีแนวใหม่ๆมันจะไม่มี
อ่า ใช่
artist ใหม่ๆไม่มีผลิตภัณฑ์ใหม่
เออ ถูก ก็เอาง่ายๆอ่ะ เรา มันก็อาจจะเหมือนไอ้นี่เว้ย เยาวราชอ่ะ
อืม
คนจีนมาลงท่าน้ำราชวงศ์ก็มาเริ่มทำงานเป็นเขาเรียกว่าอะไรกุลีจับกัง
อืม
แล้วถ้าเขาไม่มีเป้าหมายอ่ะ ทุกวันนี้เราจะมีไหมเจ้าสัวตระกูลนู้นตระกูลนี้
อืม
ใช่ไหมคือแต่อันนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่พอเพียงแต่เขาแค่มีเป้าหมายแล้วเขาก็รวยด้วยเขาพอเพียงด้วยแต่เขาก็มีเป้าหมายด้วยอันนี้คือตัวอย่างที่เห็นชัดมากเลยเพราะพวกนี้ไม่ค่อยใช้เงิน
อ่า อื ม
ไม่ค่อยใช้เงินเกินตัวให้คำนี้ดีกว่า
แสดงว่าเราตีความความว่าพอเพียงเนี่ย ซ้ายสุดไปหน่อยหรือขวาสุดไปหน่อย
ใช่ ถูกมันสุดไปหน่อยมันไม่ได้อยู่ตรงกลาง
ใช่ จริงๆที่ท่านสอนมารู้สึกว่ามันกลางนะแต่ตีความกันไป
ใช่ ใช่คือเรา บางทีมันมีอย่างสองอย่างมีอีกอย่างด้วยคือตีความเข้าข้างตัวเองเพื่อไปกดคนที่คิดไม่เหมือนเรา
อ่า
นึกออกไหม คือมันมีวิธีคิดที่แบบว่าอ้าวมึงคิดไม่เหมือนกูมึงแปลกมึงแปลกมึงผิด
อืมอืมอืม
แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะเรื่องบางเรื่องอ่ะมันไม่ได้มีคนถูก หรือคนผิดก็มี
อืม
บางทีก็ถูกทั้งคู่
แค่เขาคิดไม่เหมือนเรา
ถูกเหมือนทางเส้นคู่ขนานอ่ะมันจริงๆมันตรงไปขนานกันอ่ะมันก็ทางถูกเหมือนกันนั่นแหละมันไม่ได้มีใครเลี้ยวไปจากทางนี่
อืม อืม อืม
แต่ว่าคนบอกเฮ้ยมึงไม่ได้อยู่ฝั่งกูเว้ยมึงผิด
อืม
แต่จริงๆมันก็ตรงไปด้วยกันนั่นแหละ
อย่างตัวกูยกตัวอย่างเลยกูเป็นคนที่ happy กับชีวิตแค่ประมาณเนี้ย
อ่า
แต่ถ้าเจอคนอื่นที่เขาแบบต้องการจะไปอ่ะก็ไม่รู้สึกว่า
อ่า
เขาทะเยอทะยานเกินไปมันเป็น goal ของแต่ละคน
ใช่
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่พอเพียงเลยเขา
เออ
ก็มีการดิ้นรนของเขาชีวิตของเขา
เออ
อันนี้ก็ชีวิตเรา
เรื่องพอเพียงเนี่ยง่ายๆเลยคือ อยู่ที่ใครสะดวกเวไหนเลยแต่การประมาณตนอะสำคัญที่สุด
อืม
ประมาณตนรู้มันมีบางเรื่องที่คนอื่นทำไม่ได้อย่างเช่นกู
อืม
เข้าไปอยู่สวนอยู่ป่ากูทำไม่ได้
อ่ะ
นึกออกไหม
กูทำได้แต่ต้องมีอินเทอร์เน็ตให้กู
ถูก
โอเคแม้ว่ามีข้อแม้แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ย ถูก อย่างเช่นให้กูอยู่ต่างจังหวัดกูก็อยู่ได้แต่กูไม่อยู่แบบอำเภอชนบทนะกูต้องอยู่ในเมือง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นึกออกใช่ไหม
งั้นสุขใครสุขมัน
เพราะฉะนั้น ใช่สุขใครสุขมัน
สุขใครสุขมัน
มันต้องมีทางของแต่ละคนในการเดินอยู่แล้ว
อืม ไม่เดือดร้อนใครก็โอเคแล้ว
ถูกนี่ดีกว่าคนที่เราเห็นพอเพียงได้ตั้งแต่เราเด็กๆเลยนะเห็นชัดเลยนะคนที่ทำธุรกิจนี้แล้วพอเพียงแน่ๆร้านชำ
อืม
แบบนั้นนะ
อืมอืม
อันนั้นนะเห็น
อืม
ความพอดีเป๊ะ
อืม
ๆสามคนเมืองนะ เออ
ก็ประมาณนี้
ใช่
หรือคิดว่าไงก็
เม้นมา
เมนไว้เมนไว้เมนไว้เดี๋ยว มาคุยด้วย
เออ
แล้วก็ นั่นแหละเข้าใจกันและกัน
เออ
รักกันไว้
รักกันเถอะ
ประเทศมีแค่70กว่าล้านคนเอง
เออ เดี๋
แต่ถ้าไม่รักก็ได้นะ
ยวอนาคตก็จะ
กับไอคนนี้นะ
อ้าว อะไรกันแวะเฮ้ยแต่เดี๋ยวรุ่นเรามันก็จะไม่ค่อยเพิ่มแล้วมั้งสังคมผู้สูงอายุอีกแล้ว
อ๋อ
เออ
ไม่มีคู่
โอ้ย กับโอ้ Netflix ก็ออกไปแล้วอีก
เออจะเอาอะไรไว้ดึงสาวมาบ้านวะเนี่ย
ไปดูหมาบ้านเราไหม
เอออ้าวโอเคไว้ประมาณนี้เดี๋ยวไว้มาแพร่มกันใหม่